ลูกสามแบบจากพระไตรปิฎกมีอะไรบ้างลองมาฟังกันนะ หนึ่ง อภิชาตบุตร คือลูกที่เกิดมาแล้ว ค้ำจุนวงตระกูลให้สูงขึ้นกว่ารุ่นพ่อแม่ทำไว้ เป็นลูกที่เกิดมาแล้วเป็นหน้าเป็นตาของวงตระกูล สอง อนุชาตบุตร คือลูกที่เกิดมาแล้ว รักษาวงตระกูลไว้ถ้าเป็นกิจการก็รักษาต่อไม่ขยายกิจการเพิ่ม เป็นลูกที่เสมอตัว พ่อแม่ทำไว้ยังไงลูกก็ทำต่ออย่างนั้น สาม อวชาตบุตร เป็นลูกที่เกิดมาแล้วด้อยกว่าพ่อแม่ เป็นลูกล้างผลาญนำพาความเสื่อมเสียนำพาความทุกข์ร้อนใจมาให้พ่อแม่และวงตระกูล เป็นลูกสามแบบจากพระไตรปิฎกนะ เราอยากได้ลูกแบบไหน จงสร้างลูกแบบนั้นนะ สอนให้เขาทำทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนา ให้เขาได้เกิดมาเป็นต้นบุญต้นแบบอย่างที่เราต้องการ ขอให้ทุกท่านมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งในการสร้างความดี เจริญสุขเจริญธรรมนะ เจริญพร